ไม่เอาค่ะ แล้วมาทำไมมิวเซียมเสีย ทำไมเราไม่เอาอีกทาง
เตี๋ยวทางไหนนะ ไหนก๋วยเตี๋ยว
ถามแม่ดิ
ขอม่วงหน่อย
ถามแม่ให้ถามนะถ่ายคลิปอยู่
นี่ไง
นั่งตุกๆไปหารถอาหาร ไม่เอา
เอาอันนี้10 บาท
แป๊บนึง
เดี๋ยวกูล้วงตังค์ให้นะ เอาล้วงที่นวลนะคะ
แป๊บนึง
ตังกูอยู่ในกระเป๋ากางเกงอ่ะ
ระหว่างนี้ถ้าเกิดมีตังใครตกก็ปล่อยไปนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราจะให้อิงนะนวลไม่ใครตังตกก็ลงแล้วก็เดิน
10 บาทฮะ
อันนี้ของอิงกับเรา อันนี้ของอิงกับเรา
ก่อนในปลามาดีกว่าค่ะ
ก็
ได้เลยค่ะ
อันนี้ของอิงกับเรา
กูกลัวโทรศัพท์กูตกมากเลยค่ะ
ไอ้คือยังไม่จ่ายนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวล้วงให้ค่ะ
ของอิงกับเราแล้วก็นี่
อันนี้วัดอะไรวะอิง
เหรียญ5ของเรา วัดโพ นี่ไงที่เราต้องมาเดินใช่ไง
เราต้องมาเดินมึงพูดเหมือนแบบ เหมือนเคยมาเลยว่ะ
ก็โรงเรียนเขาพามาที่ เออเขาเคยมา
ก็กูลืมอ่ะ
เอ้าเหรอ เอ้าก็เหรอไม่ใช่นี่เหรอวัดพระเขี้ยวแก้วอ่ะ
วัด
อะไรวะ
พระเที่ยวแก้วไม่ใช่วัดไอ้โง่
เขี้ยวแก้วอ้าวแล้ววัดอะไร พระแก้ว พระเขี้ยวแก้วมันนี่ไงที่เรามาใช่ไหมใช่
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
เราเข้าตรงนี้
นี่ไง
เหรอ
เราเข้าอีกทาง ตรงนี้เหรอ เราเข้าทางนู้นไม่ใช่เหรอ
เข้าตรงนี้
ใช่พออีกทางมันจะเป็นร้านไทย
ใช่แม่คุณไหน ไอโอไอโอนี่เราเข้าทางนี้นี่
ป้อมลึกอะไรนั่นน่ะ
ถ่ายกันถ่ายกันโทรศัพท์ ก็ต้องอยู่ด้วยเลยค่ะ
เอ้ยผมน่าโทรศัพท์ ไม่โอเคหน้ากูไม่สวยเลย
หน้ามาฟิว
หน้ากูหนูมาก สนามหลวง
อ๋อนี่ไงตรงนี้แหละที่เราข้าม แล้วตรงไหนที่เราไปเดินวินกันวะ ไอ้ผู้กันกอดกูกลางถนนเลย
นี่ไง นี่ ลองวินนะ
ไม่ผู้กันมันเดินไม่ทันแล้วมันเดินมากอดกูที่สาราเลย
นี่ไงเนี่ยเข้าไปตรงนี้
นี่ไงตรงที่เราข้ามกันแล้วไปโอบอ่ะ จะล้มตรงเนี้ยจำได้
เขาไม่ให้มุดตรงนั้นกูมุดเข้าไปเลย
ใครวะไอ้กาไอ้ใครสักคนนึงนั่นแหละไอ้กายมั้งเดินชน
ไกลไหนไอ้ไกลแล้วเราวุ้นหรือไอ้ไกลไกลอ้วนๆ
ต้นไม้ นาราวุธ ถูกแล้ว ไอ้กาย
จ่ายตังค่ะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะมีทอนไหมคะ
ดอกไม้ลูก20 บาท กระเป๋าหล่นลูกกระเป๋านู่นหล่นอีกมั้งลูกนู่นน่ะ
ก็ เออไม่ไปก็ได้ไป
พอไหม วัดโพโคตรใหญ่
ไปนี่กันอะไรวะ
วัดอะไรก็ใหญ่หมดอะ
นั่งเรือข้ามฟากเล่นกัน
ไม่เอา
ไปเบลเยียม วัดพระแก้วไม่ได้จ่ายอะไรเนี่ย เราให้มันยืน
<laughs>
มันหลังไม่เป็นเจ็บอยู่
วิ่งให้เหนื่อยทำไมยังไงกูก็เดินทันอยู่ดี สวยเวอร์มุมนี้
อิงโอ้ยมันเดินไปแล้ว
เออ
ดีกว่าเดินเยอะ
ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ นี่ไงฤาษีแดดตนกูนึกถึงครูต้นเลย
นี่ไง นี่ไงกูมานั่งรอตรงเนี้ยตั้งนาน
รอใคร
รอนะ
น้าทำอะไร
รออานวด
เอานะกูนวดพวกมึงต่อ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ต้องไอโอบมึงเด็กอยู่กูแก่กว่ามึงอีกไอฟิว
นี่ไง ไอโอมเข้าไปในนี้ไป
ทำไม
นี่หรือเปล่า
จริง
เจอหรือเปล่า
ทิ้งหมวกไว้ไหนวะ
อย่าแกล้งกูนะ
แถวนี้
เออแมวนอนอยู่
เขาบ้ายอกันเหรอ
คือหรือเอาเราอาจจะสวยจริงก็ได้นะ
เนี่ยร้อนก็กระโดดลง
สภาพ
อุ้ยเขาทำเสาใหม่ ตอนแรกไม่มีเสาไหนเสานี่ไง
ดูแบบนี้เลย
ถ้าเป็นงูก็คงฉกไปแล้ว
ขอให้ใกล้ๆเก็บเองกูนะ ตอนนี้เราอยู่ไหนตอนนี้เราอยู่นี่ จะไปไหนอ่ะ
โอ้โหมันใหญ่อยู่นะ
ก็มึงมาศาลหลักเมืองตอนนั้นเขาพาเดินไป
ใช่
อืม
ฟัง
กูว่าแล้วเหนื่อย
ก็เราไม่เคยมา
ร้อนว่ะไปไหน
หลุดแล้วมึงดูดิ
ไปไหนใส่อันนั้นสีฟ้าเออ
จะไปไหน ไม่รู้จักอ่ะ
แต่
เขาลำกันแล้วเขาลำกับกู
ไม่รู้จักเลย
แล้วเจอเฉยอ่ะ
แล้วก็อยู่โรงเรียนกูมึงจะรู้จักได้ไง
กูยังไม่รู้จัก
คิดว่าจะเจอดาราปะอาจจะแบบดารามาถ่ายคลิป
ไม่เป็นไรนะอัมพวา อ๋อกูลืมว่ามึงถ่ายกูเดินไปแล้ว
เออไม่เป็นไร
ฝรั่งอะแบบเหนื่อยแล้วนะ
ทำไมตอนเราเรียนมันดูแบบเย็นมากเลย
ดีใจจังได้เข้ากล้อง
เรามาตอนเช้า อันนี้ก็เช้า
YouTube
<laughs>
เช้าเลยตอนเที่ยง โอ๊ย เวลาเดินไปแป๊บเดียวเองวะ
เดินไปแป๊บเดียวคือ
มึงกูลืมหมวกไว้ไหนวะ มันปลิวไปแล้ว
อิงไนกี้นั้นมันเท่าไหร่
ไม่ใช่เขาไปขับหาให้มึง ไม่รู้
ไนกี้นั้นมันเท่าไหร่
ของแม่
เผื่อจะรวมตังค์ซื้อ ให้แม่ใหม่ ไม่ใช่ปะ
หนูลูกของหนูหน่อยลูก พี่จะบอกว่าไปไหมคนสวย
โอ๊ยมึงกูผื่นขึ้น
กูที่จะแดกมา
มึงกูผื่นขึ้น
มึงกูขาวมากเลยเหรอหยอกหยอก ทำไมมาจาก
กูแดง กูเป็นรอยแดงที่มือ
อย่าไปจับมันนะ
จับมืออีกแล้วเหรอ
ระวังเสนียดติดมือ
มันเหรียญโยก
อ๋อเหรอ
เดินไกลเหมือนกันนะ อันนี้ใช่ป่ะไอหอตรงนี้ป่ะที่มันยาวๆเนี่ย พระนอน
ไม่ใช่
เอาตรงไหนวะ
กูจะตาม
วัดอะไรนะที่เขาบอกว่ามีเจดีย์สี่รัชกาลอะ
พระแก้วเหรอ
ไอ้อรุณนี่ ไปถ่ายตรงนั้นกันไหมที่มันมียักษ์อะ
ตรงไหนวะไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้วเนี่ยปาล์ม
อะไรคือเจ็บแล้ว
หาที่เดียวคือที่นั่ง
ร้อนไม่ไหวแล้ว
ปาล์ม นั่ง
หน้ากูสู้แดดมาก
ไปถึงวิ่งแล้วเอาหัวมึงโหมก
แต่กูขอไปพระนอนแล้วกันนะ
กูขอมาเอาไอ้น้ำก่อน ว่าแล้วทำไมตัวยาวเท่า Amazing หูวัดอะไอหูพระอะ
ทำไม
แต่เออว่ะ
ตอนแผ่นดินไหวตอนนั้นหรือเปล่า
พอเห็น
อิงไปเสี่ยงเซียมซีกันไหม
เงินเต้นเหรอดิดมาฟิก
คนสร้างสร้างไงวะ
ลองดู โอ้ยทำไมนิ้วเท้าลายนิ้วลายนิ้วเท้าเยอะจัง
ใหญ่
ใหญ่เท่าหัวกูเลยเผลอๆใหญ่กว่าด้วย ใช่ไหม
ไอ้นวลเดินเปิดเลย
เป็นนะ